มาถึง จุดนัดหมายแล้ว แผนการวันนี้ เราจะไปไหนกันบ้าง
ยาครับตั้งใจว่าบลบือหน้าเชือก เลี้ยวขวาหักขึ้นปอพาน ปอพานก็จะออกทาง จังหวัดขอนแก่นออกมาทะลุสี่แยกใกล้ๆมอราม แล้วก็เลี้ยวขวาลงมาอีกบ้านหินตั้งนะ
สู้ มา
ฮะ
yes ถึงสี่แยก อำเภอบรบือ ความเร็ว 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงทางโค้งเข้าสู่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ทางขวามือของเราก็คือ อ่างเก็บน้ำห้วยค้อ อำเภอนาเชือก อ่างเก็บน้ำห้วยค้อนาเชือก เป็นที่ตั้งของพัทยา2ครับ แต่เราไม่มีเวลา ที่จะพาพวกเราไปชมพัทยา2เอาไว้โอกาสหน้า จะพาไปดู ว่าจะหาอะไรกินสักนิดหนึ่งที่ปตท.นาเชือก ก๋วยเตี๋ยวชามกะลา สี่แยกใจกลางเมืองนาเชือก บ้านปอพาน สถานีตำรวจภูธรปอพาน กิโลเมตรที่ 93 สถานีบริการน้ำมัน อำเภอเปือยน้อย คงจะต้อง เติมน้ำเติมท่ากันที่นี่ โรงพยาบาลเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น ปราสาทเปือยน้อย ทางแยกจากเปือยน้อยสู่ บ้านลานครับ กิโลเมตรที่117ความเร็ว31กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงทางแยกบ้านหินตั้ง สามแยกบ้านหินตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เรามาถึงแยกบ้านหนองแหน แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาพักที่วาสนาการค้า วาสนาการค้าแยกบ้านหนองแหน ตำบลนาโพ อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคามครับ มาหมดแรงอยู่ที่บ้านทิพโสต มีอะไรก็กินอันนั้น ผมก็จะกินข้าวเหนียวกับผักกระถินก็อยู่ได้แล้วแหละ กิโลเมตรที่ 147 ผมมาถึงอ่างเก็บน้ำวังขอนสัก อีก100 กว่าเมตรจะถึงทางแยก ไปโกสุมพิสัยและมหาสารคามบริเวณบ้านแก้งน้อย บ้านบ่อน้อย วัดโพธารามบ้านดอนนา ผมเดินทางมาถึงหนองตีนบ้าน หมู่ 3ท่าขอนยางเป็นที่เรียบร้อย ด้วยความปลอดภัย ได้ระยะทาง 200 กิโลเมตร นิดๆครับ ขณะนี้ ถึงบ้านผมแล้ว ปลอดภัยครับ และก็ได้ 200 กิโลเมตรด้วยสำหรับการปั่นในวันนี้ พี่อู๊ดพูดจริงทำได้ Yes!